เราทั้งหลายทั้งปวงเมื่อทำบุญกับพวกอริยบุคคลทั้งหลายทั้งปวงจะเกิดเป็นผู้มีสติมีปัญญาคุณธรรมก็จะเกิดขึ้นจะเป็นคนที่เกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปเป็นคนที่ไม่กล้าทำในสิ่งที่ผิดพลาดเสียหายเป็นคนที่อยู่ในสังคมอันดีงามทำอะไรก็จะเป็นประโยชน์รวมกระทั่งถึงคิดอะไรก็จะเฉลียวฉลาดมีสติมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงเข้าใจอะไรนั่นควรทำอะไรไม่ควรทำจะไม่เป็นผู้ที่เผลอเลอเป็นผู้ที่ขาดสติทำอะไรแล้วจะต้องมาเสียใจในภายภาคหน้ามีความเป็นกลางมีความมีเหตุมีผลมีความยุติธรรมก็จะเกิดขึ้นในจิตใจและจะทำอะไรก็จะสำเร็จลุล่วงด้วยดีประสาททั้งหลายทั้งปวงรวมกระทั่งถึงปัญญานั้นก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งต่างๆมีอานิสงส์จากการทำบุญกับอริยะรวมกระทั่งถึงเนื้อนาบุญก็จะส่งผลให้เรานั้นมีอยู่มีมีความเกี่ยวข้องมีพลังงานแห่งความใสบริสุทธิ์เพราะอริยะบุคคลเนื้อนาบุญนั้นจะเป็นคนมีสติเป็นคนมีปัญญาไม่ได้ทำอะไรด้วยของอารมณ์ไม่ได้ทำอะไรด้วยความมืดบอดไม่ได้เป็นผู้ที่ โง่เขลา